สวัสดีพี่น้องป้องปายทางไกลทางไกลเมืองไทยเมืองนอก เยอรมันฝรั่งเศส อิตาลี ฝั่งลาวพี่น้อง มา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 กิน อาหาร ยามค่ำคืนกับไทยยอนะพี่น้อง สลัดโรล บ่ต้องใส่ถ้วยต้องใส่จานนะพี่น้อง กินง่ายๆ วันนี้ทำงานดึกทำงานพิเศษ หิว พี่น้อง ยินตอนไหนก็กินรส พอแต่ว่ามันมีกลิ่นพี่น้องเอ้ย กินเลย บ่ต้องกินอย่างไร เป็นคุณย่าเลยมันนี่ อยู่บ้านสบายๆพี่น้องใส่สูทนอนแล้วเด้ แซ่บๆพี่น้อง เจ้านี่แซ่บเลย นี่ก็บ่มีเรื่องเราอหย่างหรอก มากินให้เบิ่ง พี่น้อง สิลอยงานเดี๋ยวสิสู้ผลงานลอยงานให้ ให้เบิ่งเด้อคลิปต่อไป คลิปนี้กิน เพิ่มพลังก่อน ชีวิตคนเฮาบ่แน่นอนพี่น้อง ตอนกินได้ก็กินเลย เดี๋ยวอีกบ่จะปีกอะ สิเที่ยวเขาว่าแล้ว เนาะพี่น้องเนาะ น่าสดบ่นี่ น้ำจิ้มจะเป็นของที่แซ่บๆเนาะ เข้มข้น มันสิมีเผ็ดอัน เขาใส่พริกนำเด้ ออกเผ็ดหน่อยๆ เปรี้ยวหวานด้วยนะ ด้วยรสชาติของน้ำสลัด พอกินเข้าไปแล้วก็กลมกล่อมพอดีพอดี นี่ตัวแพ้เลยส้ม ส้มอีหยัง ไม่ส้มเขียวหวานนะพี่น้องส้มหยัง นึกชื่อบ่ออก กินเป็นอย่างเดียว <laughs> ขอโทษ เว้าไปกินไปผู้เราเพิ่นว่าบ่ให้เว้า เนาะพี่น้อง ฝากขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ้า ที่แบบว่าเขามากด ชมคลิปของไทหย่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ไทหย่อยังบ่ได้เก่งเลยยังบ่เป็นหยังเลยพี่น้อง มีแต่ลงคลิปได้เป็นอย่างเดียว บ่มีผู้ช่วย บ่มีผู้เฮ็ดให้ เฮ็ดไปแบบผู้เฒ่านี่ล่ะ ได้หมู่ได้พวนเพื่อนได้หมู่ได้พวกตื่นเช้ามา กระโดดใส่โทรศัพท์ เบิ่งผู้ใดสิมาคอมเมนต์เด้น้อผู้ใดสิเข้ามาทักทายหั้นนะพี่น้อง ดีใจแฮงแฮงค่ะเปิดไปแล้วมีคนมาคอมเมนต์นะ มื้อนี้เบาๆคือสิบ่อ้วนดอกพี่น้องเนาะ กินตอนค่ำกับคือสิบ่อ้วนไปแล้ว ชิ้นสุดท้ายใส่น้ำจิ้มเยอะๆนะพี่น้อง อืม ยุงยุง คำสุดท้ายพี่น้อง คำสุดท้าย ตาเอามือโจกลงไปเลยพี่น้องเลย บ่ได้บาดนี้ สิเลอะเทอะมา อืม แต่ว่าส้มอีหยังข้อยลืมชื่อเลยพี่น้อง ลืมชื่อเพิ่นแหม ส้มหยังน้อ ส้มนี่นะแต่ว่าบ่รู้ว่าส้มอีหยังบ่แม่นส้มเขียวหวานเด้อพี่น้องเด้ ลืมชื่อ ผู้ใดผู้ใดจำได้บอกแหน่เด้อ อืม มื้อนี้กินอย่างเดียวส้มก็ได้เอ้ยผลไม้ก็ได้ขี้คร้านปอก เต็มอยู่ในตู้เย็นน่ะพี่น้อง ทั้งสาลี่ทั้ง เมลอนทั้งแอปเปิ้ล นะ ส้มอีหยังเนาะ คิดชื่อบ่ออก แต่ว่ามันแซ่บเลย มัน มันหวานเลยพี่น้อง พ่อบ้านเอาดากมาให้เบิ่งนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย กินจนสิหมดหน่วยแล้วก็คิดบ่ออกจะซื้อมันนะพี่น้อง ส้มยังเกาะ พี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อ <laughs> จะหย่อลืม บอกแล้วคนมีบุญพี่น้องเอ้ย อันนี้กะ มีคนเอาให้ กล้วยหอมหวีหนึ่ง สมอันนี้น้ำหาหน่วย อืม บริซื้ออีกแล้ว คนมีบุญอีกแล้ว <laughs> โอเคพี่น้อง พอหลายพี่น้องสิรำคาญดึกๆก็จะมาบอกอยู่นะ ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ทยอเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทยอเป็นกำลังใจให้ทยอแน่ยังพอได้ฮอดครบพันซับให้พี่น้องขอให้ครบพันซับไว้ๆเด้อจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณบ๊ายบายไปเด้อ